สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม สวัสดีวันอังคารนะครับผม เช้านี้ก็อยู่ที่ตลาดรอบเช้านะครับผม เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศตลาดรอบเช้านะครับผม ตรงนี้ก็เป็นตลาดรอบเช้า ของวันอังคารนี้นะครับ จะมีร้านค้าเยอะมากครับวันนี้ วันนี้ก็จะมีร้านไก่ย่าง ตรงข้างๆนี้ก็จะเป็นร้านหมูปิ้งนะครับกำลังเพิ่งมาตั้งร้านนะครับผม จะมีร้านข้าวมันไก่ ร้านลูกชิ้นทอด ร้านต้มแซ่บหมูนะครับ ร้านขนมหวาน ร้านปลาท่องโกนะครับผม แล้วก็จะมีร้านไก่ย่างอีกร้านหนึ่งครับ มีสองร้าน ร้าน หมูฝอยครับ ข้าวเหนียวห่อนะครับผม ร้านขนมครกโบราณ ร้านแกง ร้านของแห้งทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีแม่ค้ามาเพิ่มอีกเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะ หมกหมกปลาดุกหมก เป็นห่อหมกนะครับผม ร้านหมูปิ้งมีสองร้านนะครับ ส่วนร้านข้างๆนี่ก็จะเป็นร้านขนมหวานนะครับผม ด้านข้างนั้นก็จะมีเยอะครับ ร้านหมูปิ้ง ร้าน ไก่ปิ้งไก่ย่างนะครับผม วันนี้ร้านค้าเยอะมากครับ ที่ตลาดนัด ชุมชนตำบลบ้านกลางนี้นะครับผม ส่วนร้านผมนี้ก็เป็นร้านโจ๊กเช่นเดิมนะครับ ร้านโจ๊กอร่อยจะโจ๊กหมูนะครับผมโจ๊กหมูโจ๊กไข่นะครับผม เพื่อนคนไหน ผ่านเข้ามาก็แวะเข้ามาทักทายกันได้นะครับ เช้านี้ก็ร้านค้าเยอะมากครับวันนี้ เยอะเป็นพิเศษเลยครับวันอังคาร เพราะวันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะวัน คนมาหาหมอกันเยอะครับวันนี้ ลูกค้าจะเยอะเป็นพิเศษ หิวเมื่อไรก็แวะกันมานะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน